เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะสว.กิตติศักดิ์ ย้ำจุดยืน ไม่โหวตให้พิธา นะครับไม่โหวตให้พิธานะกิตติศักดิ์ ก็เดินสายออกทีวีไม่โหวตไม่โหวต ก็เรื่องจะโหวตไม่โหวตแล้วแต่มึง เนี่ยมึงจะโหวตไม่โหวตกันแล้วมึงเนี่ย นะครับมึงจะไม่โหวตก็เรื่องมึง นะเอาที่สบายใจเนี่ย นะนะ แล้วแต่มึง นะครับ นะมึงไม่นึกถึงบุญคุณของประชาชนก็เรื่องของมึงไม่รู้จะพูดอะไรมึงแต่ละคนก็อายุก็มากๆนะ มึงคิดไม่ได้ก็ กูก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมึงเนี่ยพูดง่าย นะ นะพี่น้องว่าไงคือแล้วแต่มึงแล้วกัน นะ นะสวที่บอกว่ามึงไม่โหวตก็เรื่องของมึง นะพวกสสแก่สวแก่ๆเฒ่าๆเรื่องมึงมึงจะโหวตไม่โหวตก็เรื่องมึง นะมึงไม่โหวตมึงก็เงียบๆไปเดินสายออกทีวีทุกวัน อ่านคอมเมนต์บ้างนะคนเขาด่าพวกเองทั้งหลาย นะเนี่ยด่า อ่านคอมเมนต์บ้าง ไม่ใช่จะแบบจะออกทีวีหิวแสงไปคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับ นะไม่ยกมือก็เรื่องของเองไปมันมีตั้ง250คน นะ250คน ผมว่ามันต้องมีคนตั้ง60-70 คนก็โหวตก็จบแล้ว นะก็เรื่องของเองไง จริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับจารุณี ปรากฏตัวหนุนลุงตู่ให้อยู่ต่อ นะครับก็ว่ากันไปครับทัวร์ลงเต็มไปหมดเลยครับ ทัวร์ลงครับ นะอันนี้ก็แทงสวนครับ สวนมติประชาชนประชาชนส่วนใหญ่เขาอยากได้พิธาอันนี้ก็ทัวร์ลง นะครับบ้านเมืองต้องการความเปลี่ยนแปลง นะครับบ้านเมืองต้องการเพราะฉะนั้นก็อย่าทะเลาะกันเลยนี่ประเด็นแรกประเด็นต่อมาประเด็นเรื่อง แย่งกันเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล อดิศรแห่งพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าก้าวไกลอย่ากินรวบ นะฝ่ายบริหารนายกก็เอาฝ่ายนิติบัญญัติก็เอานะอย่ากินรวบ นะครับอย่ากินรวบอันนี้คำพูดของอดิศรนะครับ นะว่าที่สสพรรคเพื่อไทย ต้องพูดช้าๆกลัวผิด พรรคก้าวไกลก็ประกาศเลยครับนายกก็ต้องเป็นของเราประมุขฝ่าย ประธานรัฐสภาก็ต้องเป็นของเราเพราะอะไรเพราะถ้าก้าวไกลไม่ได้ประธานรัฐสภาโอกาสจะได้เป็นนายกก็น้อย โอกาสที่จะบรรจุกฎหมายเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆเช่นสุราเสรีเกณฑ์ทหารแก้มาตรา112อะไรต่างยากหมด เพราะประธานรัฐสภามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการที่จะบรรจุวาระต่างๆในการแก้ไขกฎหมาย ผลักดันนโยบายของพรรคก้าวไกลเพราะนั้นถ้าเกิดว่าประธานรัฐสภาไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย สิ่งที่หาเสียงไว้ก็มีโอกาสน้อยในการที่จะ นำ ไอ้สิ่งที่ต้องการแก้ไขเนี่ยเข้าไปแก้ไขกฎหมายมันยากเกณฑ์ทหารก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าประธานสภาอยู่กับพรรคเพื่อไทยอันนี้คือพรรค ความเข้าใจของพรรค ก้าวไกลเพราะนั้นเขาต้องการเป็นนายกต้องการเป็นประธานสภา และก็ไปต่อรองตำแหน่งอื่นไป พรรคเพื่อไทยก็เอาตำแหน่งอื่นไปครับ นะไปเอาตำแหน่งอื่นไป นะอย่าไปมองว่าเป็นการกินรวบนะครับก็คือว่านายกเป็นของพิธาประธานสภาเป็นของก้าวไกล ส่วนตำแหน่งอื่นก็ยกให้พรรคเพื่อไทยไป เพราะพิธาก็พูดชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการว่าจะไปจองกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เขาต้องการขับเคลื่อนสิ่งที่เขาหาเสียงให้กับประชาชน เขาเข้ามาเพื่อไม่ได้มาแย่งเก้าอี้เขาเข้ามาเพื่อที่จะผลักดันนโยบายของเขาที่เสนอไว้300นโยบายแค่นั้น เขาต้องการให้ประเทศชาติมันเปลี่ยนแปลง ใครจะเอากระทรวงไหนก็เอาไปเพราะนั้นก็ฝากพรรคเพื่อไทยว่า ยอม นะยอมก้าวไกลแล้วก็ให้เขาเป็นนายกแล้วก็ให้เขาเป็นประธานสภานอกนั้นคุณก็จะเอากระทรวงไหนก็เอาไป นะ ผมว่าดีกว่านะเพราะก้าวไกลเขามองขาดเลยถ้าเกิดว่าประธานสภาเป็นของเพื่อไทยเนี่ยวันข้างหน้า พิธาอาจจะไม่ได้เป็นนายก พี่น้องคิดเหมือนผมไหมล่ะอันนี้คือความคิดของเขานะ แต่ผมก็เข้าใจเพื่อไทยนะครับว่าเขาก็อยากจะเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็นะถ้าเป็นแบบประธานสภาเป็นของก้าวไกลก็สบายใจ นะครับก็ต่อรองกันไปครับ นะครับอย่าไปมองว่ากินรวบหรือกินแบ่งอะไรต่างนะด่ากันไปด่ากันมาแซะกันไปแซะกันมาผมว่า ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะมันจะได้ระบายออกมา ระบายออกมาระบายออกมามันจะได้ไม่มีอะไรอัดอั้นอยู่ข้างในพอถึงเวลาต้องเลือกนายต้องเลือก ประธานรัฐสภาหลังจากที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งซึ่งจะประกาศวันสองวันนี้แหละ นะก้าวไกลก็เหลือ151หายไปที่หนึ่ง นะที่แถวปราจีนหรืออะไรนะส่วนไอ้ก้าวไกล151เพื่อไทย141ห่างกัน10เสียง ก็เดี๋ยวก็จะเลือก เลือกประธานสภาพอเลือกประธานสภาเสร็จแล้วก็จะเลือกนายกก็ประมาณสิงหา นะครับประมาณสิงหา ทนายความก็ถือเป็นตัวการร่วมในคดีฟ้องเท็จ นะ ไม่ใช่เป็นทนายความมันจะฟ้องเท็จกลั่นแกล้งใครก็ได้ไม่ใช่โดนฟ้องนะครับ ร่วมกันฟ้องเท็จนะครับถึงแม้ท่านจะเป็นทนายความ นะอันนี้ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงคดีแอมนะหมายถึงทุกคดี ทุกวันนี้ อาชีพทนายความ ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าบางครั้ง ทำผิดให้เป็นถูกทำถูกให้เป็นผิดเข้าข้างคนร้ายเข้าข้างคนผิดสิ่งเหล่านี้ ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความก็ต้องระมัดระวัง ผมเป็นทนายความคดีฉ้อโกงประชาชนผมก็จะเน้นเรื่องการเจรจา หาเงินมาคืนเขารับสารภาพศาลจะได้ลดโทษ ถ้าไปฆ่าคนตายก็ต้องแนะนำให้ลูกความรับสารภาพ ไม่ใช่ว่าลูกความไปฆ่าคนตาย นะอันนี้หมายถึงคดีอื่นๆที่ไม่ใช่คดีแอมไซยาไนด์ลูกความไปฆ่าคนตายไปวางแผนฆ่าเข้ามา 10-20 คนกลับไปแนะนำให้ เอาพยานหลักฐานไปซุกซ่อนไว้แล้วอ้างว่าจะไปใช้เป็นพยานในชั้นศาลถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นทนายความที่ทำผิดข้อบังคับ นะแล้วก็เป็นทนายความที่ไม่มีศีลธรรมไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญคุณโทษ ถ้าเป็นทนายความในลักษณะแบบนี้ เรียกว่าเป็นทนายความที่ไม่มีศีลธรรม อันนี้ผมหมายถึงพูดถึงคนอื่นนะครับไม่ใช่คดีแอมไซยาไนด์เพราะฉะนั้น เป็นทนายความต้องมีศีลธรรม ต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพถ้าลูกความไปร่วมกันฆ่าคนตายเป็นสิบสิบคนยังไปแนะนำให้สู้ทั้งที่พยานหลักฐานชัดเจนอันนี้มันก็ไม่ไหว อันนี้พูดถึงคดีอื่นๆนะไม่ได้พูดถึงคดีแอม แล้วก็ทนายความนะครับ ไม่ควรจะไปฟ้องร้องตำรวจอย่างเช่นกรณีคดีของแอมไซยาไนด์ไม่ควรไปข่มขู่ฟ้องตำรวจ ทั้งที่ตำรวจเขาทำตามหน้าที่บิ๊กโจ๊กเขาทำตามหน้าที่ไม่ใช่ไปขู่ฟ้องเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับเข้าใจนะอันนี้ฝากไว้ การจะเลือกใช้ทนายความนั้นก็ต้องดูประวัติดูลักษณะการพูดการจาอะไรต่างๆประกอบ ความรู้ประสบการณ์ต้องดูด้วย ตอนนี้ทนายความเราก็ถูกกล่าวหาถูกอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายโดยเฉพาะทนายความดังๆนี่ก็โดนเยอะ นะครับ นะก็เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชน นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะเพจทนายคลายทุกข์นี่ก็จะให้ความรู้กันทุกวัน นะครับ นะฮะอันนี้ก็ ชัดๆนะครับตรงไปตรงมานะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็สามารถโทรศัพท์มาปรึกษาได้โดยไม่ได้คิดค่าบริการ ใครอยากเป็นข่าวอยากจะเรียกร้อง คดีให้มันดังๆผ่านสื่อมวลชน ก็ผมช่วยประสานงานสถานีโทรทัศน์สำนักข่าวได้ไม่มีค่าบริการ ผมไม่ได้มีค่าบริการในการแถลงข่าวหรืออะไรทั้งสิ้น ยินดีทุกอย่าง ติดต่อประสานงานยินดีประสานงานให้ นะยกเว้นการจ้างว่าความอันนี้ต้องเสียตังค์ เพราะว่าผมต้องกินต้องใช้ต้องซื้อเงินเอาเงินมาซื้อไวน์กินเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อไวน์นะครับเราก็พูดกันตรงไปตรงมาอันนี้ก็เรียนให้ทราบ นะครับ เพจทนายคลายทุกข์ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่พี่น้องประชาชนจะสามารถที่จะร้องทุกข์ร้องเรียนขอคำแนะนำเบื้องต้นได้ นะมีปัญหามีคดีความรับหมายเรียกหมายศาลถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง โทรศัพท์มาอะไรต่างๆไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์ นะครับเป็นบริการให้คำแนะนำเบื้องต้น นะในหลวงรัชกาลที่9เธอกล่าวกับนายก สมาคมทนายความถ้าจำไม่ผิดนะพระองค์เคยบอกว่าหน้าที่ของทนายความคือการเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนผมก็เผยแพร่ความรู้นี่แหละครับ ใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เข้าได้ สอนให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทการแสดงความคิดเห็น ตอนนี้สถานีโทรทัศน์บางช่องที่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อใครไปด่าเขา ว่าเป็นสื่อเอียงนำเสนอด้านเดียวนำเสนอข่าวเท็จข่าวปลอมผู้ประกาศข่าวเขาขู่ฟ่อฟ่ออยู่จะฟ้อง ผู้ประกาศข่าวบางช่องนะครับที่จัดรายการทางการเมืองเนี่ยเขาฟ้องคนที่ไปแสดงความคิดเห็นไปด่าเขา นะด่าเขาเป็นไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะด่าเขานำเสนอข่าวเท็จข่าวปลอมเขาฟ้องร้องเป็นร้อยคดีเพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่ไปแสดงความคิดเห็นในบางช่อง ที่ไม่ตรงกับเราเขาฟ้องดำเนินคดีเป็นร้อยนะครับ เพราะนั้นใครติดตามเพจทนายคลายทุกข์จะต้องฉลาดอย่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่บางครั้งเขาจะฟ้องเรานะหมิ่นประมาทเขาฟ้องเป็นร้อยนะครับ นะข่าวสำนักข่าวบางช่างฟ้องเป็นร้อยคดีจริงๆนะครับ แม้กระทั่งคุณสรยุทธ์เขาก็โดนด่าเขาก็บอกว่าเขาตั้งทีมทนายไปแล้วใครไปด่าเขาแบบไม่มีเหตุผล ก็จะถูกฟ้องต้องระวัง นะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามเพจทนายคลายทุกข์ก็ต้องระมัดระวังว่าการจะไป วิพากษ์วิจารณ์การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองตอนนี้แรงมาก นะเดี๋ยวจะนับแต่เวลานี้เป็นต้นไปเราจะเข้าโหมดการเมืองแล้วก็เชิญพี่น้องประชาชนเข้ามากันเยอะๆกดไลค์กดแชร์กันเยอะ